เนาะ
ตอนนี้มานั่งรอดูคอนเสิร์ตไลอ้อนซันฟอร์มนะครับ ซึ่งขณะนี้ฝนก็ได้ตกมาเรื่อยๆนะครับ
ให้ประสบพบแต่ความสุขความเจริญ ให้บุญปกปักให้บุญพิทักษ์ให้บุญรักษาให้บุญนำพา
บรรดาแม่ๆก็ไม่ย่อท้อต่อ
ให้ท่านสาธุสาธุชนจงดีเนาะจงมีแต่ความสุขและก็ความร่มเย็น
สายฝนนะครับก็ยังคงนั่งรอไลอ้อนอยู่นะครับโดยที่
และตั้งใจลงของพระพุทธศาสนา
แอดมินเมื่อกี้
ท่านใดยังไม่ได้มีที่นั่งเราทำบุญประทานเนาะ
รถติดลมนะครับ โอ้โห
เก้าอี้ตัวละ 40 บาทนะแม่นะ
ลำบากมากเลย ตอนมาฝนไม่ตกนะครับ คราวนี้พอจอดรถ
ถือว่าเราร่วมทำบุญเนาะ
สักพักหนึ่งฝนตก
ทำบุญใจของเราประสบที่ชีวิตของเราเนี่ยจะราบรื่นสุขสันต์และหันษา
รถติดลม ต้องช่วยกัน กับอพปรนะครับช่วยกันเข็นรถกันขึ้นแล้วก็เอารถลากมาลาก
วันนี้เราร่วมงานร่วมศรัทธาก็บอกให้เราร่วมงานร่วมทำบุญ
โหดมากครับ
ครัวเรือนของเรานั้นจะเจริญได้เพราะน้ำใจของพวกเรานี่แหละเกื้อหนุน
สำหรับคอนเสิร์ตรอบนี้ ต้องขอขอบคุณอปปรนะครับที่ช่วยกันเข็นรถแล้วก็ช่วย
สุดท้ายก็คือให้บุญส่งเสริมอย่างยิ่งโยม นะ นี้เป็นวันสำคัญเป็นวันที่ประกอบพิธี
ลากรถ ให้ขึ้นออกจากหล่มนะครับ
นะอัญเชิญองค์น้องญาติโยมนี่แหละขึ้นไปประดิษฐานบนหลังคา
ต้องขอขอบคุณมากๆเลย
ศาลาการเปรียญ เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปนะเริ่มพิธี